ขอเจอพี่วิทย์ได้ไหมครับ
ขอเจอพี่วิทย์
ครับ
อันนี้นักอันนี้ซ้อมอาชีพใช่ไหม
ที่ไหนมา
แม็กครับ
แม็กต่อยแม็กต่อยอยู่ไหม
โอ้ยดีรับสวนด้วย
เออ
โตครับ
ครับผม
ขอเจอพี่วิทย์ได้ไหมครับ
ขอเจอพี่วิทย์
ครับ
พี่วิทย์ครับ มีคนขอเจอพี่ได้ไหมพี่
ตัวเริ่มเลยสัตว์เลย
อันนี้กี่โลฮะ
เก้าสิบแปดครับ
เก้าสิบแปดกิโล
ของแท้ของ
เกือบร้อยนะครับผมเออใช่ขอเจอครับพี่วิทย์เดี๋ยวใส่ฟันยางกินน้ำก่อนยังไม่ได้กินนมกินน้ำกันเลยอะไรนะไม่เป็นไรครับผมเอาไหมพี่
มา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 
อ่าโอเค
กลับมาเชือดกูเลยเนี่ยกูตรงนั้นแหละ
เออขอเจอพี่วิทย์นะครับผมนะ
เฮ้ยขอพื้นที่หน่อย
คลิปจะถ่ายยาวๆนะครับ
เจอใครเนี่ย
เจอพี่วิทย์ขอเจอพี่วิทย์ถ่ายยาวๆไม่ต้องตัด
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันนี้ Mister Fight สัญจรนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ชายหาดบางแสนณวงเวียนบางแสนนะครับซ้ายมือก็ Mister Fight รู้กันดีอยู่แล้ว ขวามือทำไมถึงมาท้า Mister Fight ต่อยฮะอยากออกกำลังเราชื่ออะไรชื่ออะไรนะชื่อแสกมาจากไหนเคยซ้อมมวยมาก่อนหรือเปล่านิดหน่อยนะนิดหน่อยหรือเยอะต่อยมากี่ไฟต์ครับสิบกว่าครั้งนะครูทรโอเควันนี้เจอกันในกติกาสากลหนึ่งยกสามทีไม่โจมตีท้ายทอยไม่โจมตีต่ำกว่าเข็มขัดกรรมการสั่งหยุดต้องหยุดนะครับปั้มกอดได้แค่สามวิไม่งั้นผมสั่งแยกนะกรรมการสั่งคือที่สิ้นสุดไปเข้ามุมพร้อมพร้อมยก
นักมวยอาชีพนะครับผมโอ้ใหญ่ด้วย
ก้มเมย์อย่าก้มเมย์
สายตาเฮ้ยเฮ้ยสายตาค่อยๆอ้วน
อย่าเล่นกันเลย
อัพยับอัพยับจังหวะได้มาขวาอ้วนเออยับแล้วดึงออกยับแล้วดึงออก
ยับดึงออก
เฮ้ยเอามา
ขอเสียงเอกตัวเมืองชลบุรีหน่อยครับ
มืออย่าตกมืออย่าตก
เด็กกายดีๆ
นาทีผ่านหยุดแยก
ยับปัดยับเข้าไปอ่ะยับปัดยับเข้าไป
ยก
ยับไปจังหวะได้ right hand ดี ระวังระวัง เออ ปาเจมดีรับสวนอ่า
อย่าเปิดหันหน้าอย่าเบรกอย่าเบรก
โอ้ยดีรับสวนด้วย โอ้ยดีรับสวนด้วย สวนด้วยอ้วน
หมด เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
ปาเจมเบียดเลย
หยุด ชก
อัปเปอร์คัต
หยุดแยก ชก สองนาทีผ่านนาทีสุดท้าย
สองสามทีค่อยมาขวา
ท้ายเองค่อย
โอ้ย
โอ้เช็ค นี่
อ่าเขาเจอแล้วรอเช็คอย่างเดียวรอเช็คมาขวาอย่างเดียว เช็คก็ตามด้วยมันขวานั่น
ทำหน่อยยกเดียวทำหน่อยยกเดียว
เออ เออ
สามสิบวิ
เช็คเช็คกระโปงเอออีกทีหนึ่งเออนั่นแหละ นั่นแหละ
หยุดหยุดแยกแยกแยก ชก ยี่สิบวิสุดท้าย
ลอยเฉยอะลอยเฉยเลยดี
มือขวามึงย้ำมึงอยากตกเลย
รอเข้าไปรอเข้ามาอย่างเดียวพอแล้ว
เช็คเออเออนั่นแหละอ้วน
หยุดแยก
เช็คโป๊ะอย่างเดียว
แยก
เช็คโป๊ะอย่างเดียว
ชก
เช็คกระโป๊ะต่อ
สิบวิ
สิบวิสิบวิ
นั่นแหละตามด้วยมันขวาด้วยนั่นแหละอีกทีนึงเออเอา
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดแล้วครับ ยอดเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
Mister Fight กับเสกเมืองชน
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อันนี้เป็นมวยด้วยนะ เป็นมวยด้วยอันนี้นักอันนี้ซ้อมอาชีพใช่ไหม
ต่อยที่ไหนมา
แม็กครับ
แม็กต่อยแม็กต่อยอยู่ไหม
ไม่ได้ต่อยแล้ว
ไม่ต่อยแล้วเนาะ
ต่อยอยู่ MAX มวยไทย ตอนนี้
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับผมก็
ยอดยอด
มาอีกคู่เดียวอีกคู่เดียว